วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 นะครับ ใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะฮะ วันนี้เสียงผมอาจจะแบบแห้งๆนิดนึงนะ พอดีไม่ค่อยสบายยังไงขออภัยไว้ล่วงหน้าละกันสำหรับผลงานในไลน์แอดเมื่อคืนนะครับผมเรอัลมายอร์กานะก็เอาชนะไปได้2-1นะครับ เพราะฉะนั้น VIP กลับมากินเต็มนะครับผมและหน้า YouTube 5 คู่นะครับผมก็เข้า 2 เจ๊ง 1 เจ้า 1 นะครับผมก็ภาพรวมถือว่าโอเคแหละนะ ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าฟุตบอลวันศุกร์ผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยวันเนี้ยเน้นเป็นพิเศษนะ ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ทั้งหมด 6 คู่ในค่ำคืนนี้นะครับผมเป็น 4 คู่จากฟุตบอล Premier League อังกฤษครับ 6 โมงครึ่งครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้3ทุ่มตรงมี 2 คู่นะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้และเชลซีเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับปิดท้ายได้5ทุ่มครึ่งครับผมวูลแฮมตันวันเดอร์เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลอันนี้ 4 คู่จาก Premier League นะครับ 1 คู่จากบุนเดสลีก้าเยอรมันครับ5ทุ่มครึ่งคู่บิ๊กแมตช์เลยครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนและทางฝั่งลาลิก้าลีกสเปนครับเตะพร้อมกัน5ทุ่มครึ่งนะครับเรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียโดยกิจกรรมทายผลสกอร์ผมในวันนี้นะครับผมขอเป็น 3 คู่จาก 3 ลีกแล้วกันเนาะในช่วงรอบดึกนะครับคู่แรกครับก็เป็นวูลแฮมตันกับลิเวอร์พูลคู่ที่2ครับบาเยิร์นมิวนิกกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนและคู่ที่3นะครับเป็นเรอัลโซเซียดาดกับบาเลนเซียครับ3คู่นี้ทายผลสกอร์ให้ถูกต้องพร้อมกับติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้ครบถ้วนนะครับถูกต้องตามกติกาห้ามมีการแก้ไขข้อความหลังจากที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับถูกต้องครบตามนี้ก็รับไปเลย 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ 10,000 บาทครับสำหรับใครที่เป็น VIP กับผมอยู่แล้วนะครับผมโดยคู่ปลอบใจในค่ำคืนนี้เป็นบาเยิร์นกับเลเวอร์ละกันนะครับ100 บาทสำหรับขาจรแล้วก็300 บาทสำหรับ VIP ตามนี้นะครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็สามารถร่วมสนุกกันได้คอมเมนต์ร่วมสนุกทายผลสกอร์กันได้เลยนะฮะโอเควันนี้ฟุตบอลเยอะเดี๋ยวเราเรียบไปดูข้อมูลกันดีกว่านะครับไป เราไปเริ่มต้นกันที่คู่รอบเย็นเลยนะครับ6โมงครึ่งครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทางฝั่งนิวคาสเซิลอยู่ที่6นะครับ5นัดมี10คะแนนยิง7เสีย6ประตูได้เสียบวก1ขณะที่แมนซิตี้นำเป็นจ่าฝูงครับผม5นัดมี13คะแนนยิง13เสีย5นะครับประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่8ลูกนะครับผลงาน5นัดหลังสุดของแมนซิตี้ไร้พ่ายนะครับผมชนะ3เสมอ2ครับเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มอ๋อไม่ถล่มสิเฉือนฮะเฉือนเอาชนะวัตฟอร์ดไป2-1นะครับผมในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับอันนี้คือแมตช์ล่าสุดนะเล่นบอลถ้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฟุตบอลลีกเกมล่าสุดนี่คือเพิ่งจะเสมอกับอาร์เซนอลไปในบ้านตัวเองครับ2-2ขณะที่นิวคาสเซิลครับ5นัดหลังสุดในทุกรายการชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับเกมล่าสุดนี้เพิ่งบุกไปแพ้ฟูแล่มมาสดๆเลย1-3นะฮะใน ฟุตบอลลีกนี่แหละนิวคาสเซิลนี่เกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมโดยทั้งคู่เนี่ยเจอกันฤดูกาลก่อนเนี่ยถึง4แมตช์เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดเป็นฟุตบอล Premier League เนี่ยเกมเหย้าครับแมนซิตี้ชนะ 1-0 ส่วนเกมเยือนแมนซิตี้ก็บุกไปเอาชนะได้อีก3-2นะครับและครั้งล่าสุดเนี่ยจะเป็นศึกฟุตบอล FA ครับรอบ quarter final นะครับผมเป็นแมนซิตี้เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-0ครับแล้วก็มีอีกเกมนึงอีกนะในศึกฟุตบอลคาราบาวครับแต่อันนี้เป็นนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปได้1-0โอ้ฤดูกาลเดียวกันนี่เจอกัน4แมตช์เลยนะเยอะเลยแต่แมนซิตี้ก็ทำได้ดีกว่าตามคาดนะฮะโดยเฉพาะความพร้อมวันนี้นะครับทั้งฝั่งเรือใบสีฟ้าจะยังคงไม่มีนาธานอาเก้ออสการ์บ๊อบแล้วก็ล่าสุดครับผมโรดรีครับเจ็บนะครับอันนี้ยืนยันมาแล้วนะน่าเสียดายมากๆเลยและอาจจะเจ็บเกือบทั้งซีซั่นด้วยซ้ำครับอันนี้ถือว่าแมนซิตี้ซวยจัดๆนะฮะแถมเควินเดอบรอยยังต้องรอเช็คฟิตอีกครับขณะที่นิวคาสเซิลครับตัวเจ็บก็เดิมๆเลยครับสเวนบอตแมนจามาลาเซเลสลุยส์ไมลี่แล้วก็คาลัมวิลสันนะครับแมตต์ทาร์เก็ตวันนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะลงได้หรือเปล่า11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทั้ง2ทีมครับทั้งฝั่งเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลก่อนละกันเอ็ดดี้ฮาวครับใช้ระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ครับเซนฮาเป็นแดนเบิร์นกับฟาเบียนชาแบ็กซ้ายเลลอยแคลรี่แบ็กขวาวาเลนติโนลิราเมนโตกลาง3ตัวเป็นโจลิงตันครับบรูโน่กิมาไรส์แล้วก็ซันโตรโตนาลีเกมรุก3ตัวเป็นฮาวิบานอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนครับขณะที่ทางฝั่งแมนซิตี้ทีมเยือนครับผมเป๊ปกวาร์ดิโอลาวันนี้ 4-3-3 เช่นกันครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์ซอนเซนฮาเป็นมานูเอลอาคันยี่กับรูเบนดีแอสแบ็คขวาเป็นทางด้านของริโก้ลุยส์แบ็คซ้ายเป็นยอสโกกวาร์ดิออลกลาง3ตัวครับเป็นอิลคายกุนโดกันมาเตโอโควาซิชแล้วก็เบอร์นาโดซิวาส่วน3เกมรุกตัวบนครับเป็นซาวินโยเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์และเจเรมี่โดกูก็รับรองได้เลยว่าชุดใหญ่ทั้งคู่นะครับผมจริงๆนิวคาสเซิลเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้น่ากลัวนะฮะแล้วก็5นัดหลังสุดในบ้านของตัวเองเนี่ยนะทางฝั่งของเอ็ดดี้ฮาวครับชนะ4เสมอ1ครับถือว่าผลงานดีเลยและถ้าเกิดนับแค่เฉพาะเกมใน Premier League นะครับอย่างเดียวเลยที่เซนต์เจมส์ปาร์คแห่งนี้ครับ10นัดหลังสุดนิวคาสเซิลก็ยังคงไร้พ่ายครับชนะ6เสมอ4ซึ่งก็เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆเช่นกันแต่สถิติส่วนตัวนิวคาสเซิลในการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ถือว่าบรมห่วยนะครับผมไม่น่าเชื่อนะฮะว่าพวกเขาเนี่ยชนะแมนซิตี้ได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับในประมาณสัก30แมตช์หลังสุดนะซึ่งถ้าเกิดนับเฉพาะในเกม Premier League อย่างเดียวครับผมตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมาครับนิวคาสเซิลเอาชนะแมนซิตี้ได้แค่1เกมครับเสมอกัน5เกมและแมนซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้27เกมครับแม้กระทั่งสถิติส่วนตัวของเอ็ดดี้ฮาวที่มีต่อแมนซิตี้เองก็ถือว่าห่วยไม่แพ้กันฮะ18 นัดนี่ชนะ1เสมอ1แพ้16อันนี้คือสถิติส่วนตัวนะครับของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวที่เวลาเจอกับแมนซิตี้ก็ยังคงเหนือกว่านะครับเพียงแต่ว่าวันนี้พอไม่มีโรดรีแล้วเนี่ยก็มันก็มีอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนขึ้นมาเหมือนกันนะสำหรับทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยหลังๆก็ไม่ได้แบบว่ายิงถล่มทลายอะไรด้วยนะสำหรับเรือใบสีฟ้าครับการบุกมาเยือนนิวคาสเซิลวันนี้โดยที่ปราศจากโรดรีและเควินเดอบรอยเองเนี่ยก็สภาพไม่สมบูรณ์ 100% ผมว่ามีผลกับทีมอย่างมากเลยนะครับนิวคาสเซิลช่วงหลังฟอร์มอาจจะแบบ แพ้เพิ่งจะแพ้ฟูลแลมมาก็จริงนะ แต่วันนี้เล่นในบ้านครับ ผมว่าพวกเขาน่าจะสู้ยิบตา และด้วยอัตราต่อรองที่มันค่อนข้างจะแพงไปในความรู้สึกผมก็คือแมนซิตี้บุกมาต่อ 1 ลูกถ้วนนะฮะ ผมว่าเต็มที่เรือใบสีฟ้าทำได้ดีสุดก็คงชนะจนเฉือน มุมเสมอถือว่ามีมากไม่ใช่น้อยเลยนะครับ คู่นี้ถ้าขอเชียร์ผมขอเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลดีกว่านะ ผมว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเชียร์มันเชียร์สนุกกว่าเยอะนะครับผมบอลรองครับอ่ะคู่นี้สกอร์ที่คาดผมว่าจบเป็นแมนซิตี้บุกเฉือน 1-0 นะครับ หรือถ้าเกิดโชคดีหน่อยอาจจะเสมอกัน 1 ประตูต่อ 1 ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมขอเชียร์ทางฝั่งเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลราคารอง 1 ลูกถ้วนฮะ อยู่กันต่อยาวๆกับ Premier League อังกฤษเลยนะครับ3ทุ่มตรงครับอาร์เซนอลวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลตอนนี้รั้งอยู่ที่ 4 ของตารางครับ 5 นัดมี 11 คะแนนยิง 8 เสีย 3 ประตูได้เสียบวก 5 ขณะที่เลสเตอร์อยู่อันดับที่ 15 ครับ 5 นัดมีเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นยิง 6 เสีย 8 ประตูได้เสียติดลบ 2 โดยณปัจจุบันนี้ครับทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังไม่ชนะใครใน Premier League เลยนะครับผม 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ก็จริงครับแต่ 2 เกมที่ชนะเนี่ยเป็นฟุตบอลคาราบาวครับทั้ง 2 เกมเลย เกมล่าสุดของ Premier League ครับเปิดบ้านเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอกับเอเวอร์ตันไป1ประตูต่อ1ขณะที่ทางฝั่งอาร์เซนอลครับผมเปิดฤดูกาลนี้มายังคงไร้พ่ายครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 อาจจะเสมอเยอะหน่อยครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการเสมอกับเกมที่ยากๆทั้งสิ้นนะฮะ โดยเกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะโบตันมาได้ครับ 5 ประตูต่อ 1 ในศึกฟุตบอลคาราบาวครับและถ้าพูดถึงเรื่อง head to head ครับอาร์เซนอลดูดีกว่ามากมายเลยทีเดียว 5 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยไอ้ปืนใหญ่เอาชนะได้ทุกเกมครับการเจอกันล่าสุดคือฟุตบอล Premier League เมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วนะฮะปีที่ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นไปนะครับอาร์เซนอลก็เอาชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนครับเกมเหย้าชนะ 4-2 เกมเยือนบุกชนะได้ 1-0 แต่ต้องบอกก่อนครับว่าวันนี้เนี่ยสภาพทีมของอาร์เซนอลอาจจะต้องมีการปรับกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเอาตัวเจ็บก่อนนะครับมิเกลเมริโนนะฮะแล้วก็ทางด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดดาวิดรายาล่าสุดยืนยันแล้วว่ามีปัญหาการบาดเจ็บนะครับอาจจะต้องเช็คอีกครั้งนึงว่าจะลงได้หรือเปล่าคีรันทรีนี่นะฮะผมทาเคโรโทมิยาสึโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกขณะที่เรนโดทรอสซาเนี่ยโดนใบแดงไปนะครับผมในแมตช์ที่เจอกับแมนซิตี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะติดโทษแบนลงสนามไม่ได้จูเลียนทิมเบอร์กับเบนไวท์ก็ยังต้องรอเช็คฟิตครับส่วนใหญ่จะเป็นแผงเกมรับทั้งนั้นนะฮะขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ตัวเจ็บแน่ๆคือแพทสันดาก้าแล้วก็ในรายของนาธาเนียลโอโพคูอันนี้กองหน้าตัวใหม่นะมาจาก OH ลูเวนนอกจากนี้ครับยานิกเวสตากากับยาคูบสโตลัสกี้นะครับผมก็ลงสนามไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับภาพรวมเนี่ยตัวเจ็บอาจจะน้อยกว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลนะแต่ว่าด้วยทีมที่เล็กกว่านะครับผมอาจจะมีปัญหาในการจัดทัพพอสมควรเช่นกันครับ11ผู้เล่นจริงๆวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะฮะทางฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ครับกุนซือสตีฟคูเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นแมตต์แฮมเมอร์เซนเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นบอฟฟาสกับคาเลบโอโกลีแบ็คขวาเป็นทางด้านของเจมส์จัสตินครับแบ็คซ้ายเป็นวิกเตอร์คริสเตนเซนกลางรับคู่เป็นแฮร์รี่วิงกับโอลิเวอร์สกิปกลางรุก 3 ตัวครับเป็นจอร์แดนอายิววินเฟรดเอนดิดีและสเตฟี่มาวิดิดีนะครับหน้าเป้าก็คาดว่าเจมี่วาร์ดี้น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเลยครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลครับผมมิเกลอาร์เตต้าเจ้าถิ่นนะฮะวันนี้ 4-3-3 ฮะผู้รักษาประตูถ้าดาวิดรายาลงได้ วันนี้จะได้ลงสนามนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นกาเบรียล มากาเยสกับวิลเลียมซาลิบาฮะแบ็กซ้ายเป็นยูเลนทิมเบอร์แบ็กขวาเป็นเบนไวท์แผงกลาง3ตัวเป็นดีแคลนไรท์โทมัสปาเตคายฮาแวตเกมรุก3ตัวครับเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่บุกโยซาก้าและกาเบรียลเคซุสนะครับผมอันนี้กราฟิกทำมาใส่เลโดทรอสซานี่ใส่ผิดนะลงไม่ได้อยู่แล้วนะฮะโดยถึงแม้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะมีปัญหาในการจัดทัพอย่างไรก็ตามแต่นะครับแต่ด้วยคุณภาพของทีมในนักเตะที่เหลืออยู่นะคือมันยังดูดีกว่าทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้เยอะเลยทีเดียวครับจริงๆเลสเตอร์ซิตี้ถือว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพครับแต่ว่าการกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกของเขาอีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวซะหน่อยฤดูกาลนี้เนี่ยขอแค่อยู่รอดเป็นใช้ได้นะครับและสถิติการเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยเลสเตอร์ก็เป็นรองเยอะเลยทีเดียวครับผมเชื่อไหมครับว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ครับนับตั้งแต่ปี 1973 เป็นต้นมานี่ก่อนผมเกิดด้วยนะคือชนะ 27 เสมอ 7 แพ้เกมเดียวครับผมสถิติดูดีกว่ามากมายในทุกยุคทุกสมัยยังไงซะผมว่าปืนใหญ่เนี่ยก็เอาชนะได้แน่นอนแหละในค่ำคืนนี้ครับแต่ประเด็นคือมันต่อแพงมากเลยนะต่อ2ลูกถ้วนครับผมยิง3ลูกเท่านั้นฮะถึงจะได้กำไรส่วนตัวผมมองว่าแพงไปหน่อยครับเพราะถึงแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยผลงานจะไม่ดีนะครับผมอันนี้พูดถึงว่าผลการแข่งขันนะฮะแต่ถ้าเกิดไปดูเนื้อในของเกมจริงๆเนี่ยพวกเขาก็ถือว่าเล่นกันได้ไม่น่าเกลียดครับเพียงแค่เกมรับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่านั้นเองไม่ว่าใครก็ตามแต่ที่เจอเลสเตอร์ซิตี้ครับต่อให้ชนะก็ไม่ได้ชนะแบบง่ายดายเลยฮะลองดูสถิติได้เลยเอาแค่เฉพาะฤดูกาลนี้นะเนี่ยชนะก็เฉือนๆเท่านั้นครับบางทีมนี่ยังมาสะดุดเสมอได้ซ้ำไปเพราะฉะนั้นแล้วครับสภาพทีมอาร์เซนอลณเวลานี้ครับมาต่อ2ลูกถ้วนผมมองว่าแพงไปครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของตัวเองที่เอมิเรตสเตเดียมก็ตามแต่ผมก็ยังว่าแพงไปครับเอาเป็นว่าเต็มที่ก็2ลูกครับผมไม่ถล่มขาดหรอกฮะ อาร์เซนอลเองนี่โปรแกรมชุกด้วยอาจจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นด้วยซ้ำอ่ะผมว่าวันนี้นะลองดูแล้วกันครับคู่นี้ผมชอบเลสเตอร์ทีมเยือนครับผมว่าแพ้ไม่ขาดน่าจะแพ้จนเฉือนหรือเต็มที่ก็2ลูกเจ้ากันไปนะครับอัตราต่อรอง2ลูกคู่นี้สกอร์ที่คาดผมมองว่าเป็นอาร์เซนอลชนะ 2-1 หรือไม่ก็2-0นะครับผมไม่ได้ตังค์ก็เชียร์ฟรีมีแค่นี้2 choice นะฮะคู่นี้เชียร์ทางด้านของทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ราคารอง2ลูกครับ คู่ที่ 3 คราวนี้ไปที่เดอะบริดจ์กันบ้างครับเชลซีครับเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะฮะเตะพร้อมกันเลยกับอาร์เซนอลนะฮะเวลา 3 ทุ่มตรงครับโดยสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับเชลซีอยู่ที่ 5 ครับ 5 นัดมี 10 คะแนนยิง 11 เสีย 5 ประตูได้เสียบวก 6 ขณะที่ไบรตันอยู่อันดับที่ 7 ครับ 5 นัดมี 9 คะแนนยิง 8 เสีย 4 ประตูได้เสียบวก 4 ครับห่างกันเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นนะฮะวันนี้ผลแพ้ชนะถือว่ามีผลอย่างมากกับทั้ง 2 ทีมเลยนะครับแต่เชลซีช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์มฮอตมากๆนะฮะชนะ 3 เกมติดต่อกันแล้วในทุกรายการครับ 5 นัดหลังสุดคือการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับขณะที่ไบรตันครับ 5 นัดหลังสุดไร้พ่ายครับผมเหนียวแน่นมากแต่หนักไปทางเสมอครับชนะ 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมรวมถึงเกมล่าสุดก็เปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับฟอเรสต์นะครับไป2-2 แต่เจอกันฤดูกาลก่อนเนี่ยกลายเป็นเชลซีครับที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนครับเกมเหย้าเนี่ยเชลซีชนะไป 3-2 ส่วนเกมเยือนเชลซีก็บุกชนะได้อีก2-1ครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะว่า2ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยเชลซีเอาชนะไบรตันได้ทุกเกมครับผมก็คือ4นัดล่าสุดนั่นเองฮะแล้ววันนี้สภาพความพร้อมของทางฝั่งเจ้าทีมเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ full team นะครับหลักๆในขายแค่รีเจมเป็นแค่รายเดียวที่เป็นตัวหลักนะฮะอีกตัวหนึ่งอย่างเคลลี่แมนนี่อันนี้เป็นนักเตะเยาวชนดาวรุ่งอยู่ละไม่นับนะครับสภาพทีมนี่ 99.9% ฮะสำหรับทางฝั่งเชลซีส่วนไบรตันครับวันนี้ซอลลี่มาร์ทยังคงลงสนามไม่ได้ครับรวมถึงทางด้านของเจมส์ปีเดอร์นะฮะแล้วก็ทางด้านของแมตต์โอเรลี่ก็เป็น3ตัวเจ็บเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผมเพิ่มเติมมาหน่อยครับเจ้าเปโดกับทางด้านของกรูด้าเนี่ยรอเช็คฟิตนะฮะอาจจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากเจ็บไปนานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย11เป็นเรื่องตัวจริงของทั้ง2ทีมผมว่าหน้าตาคงไม่ค่อยเปลี่ยนจากที่ผ่านมาสักเท่าไหร่ครับเพราะตัวเจ็บมันเซตเดิมนะฮะวันนี้ครับทางฝั่งของไบรตันทีมเยือนครับกุนซือฟาเบนเฮอร์เซเลอร์ครับจะใช้ระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของวาบรูเกนเซนฮาเป็นชอมพอลวาเทเก้กับลุยส์ดังแบ็คขวาเป็นโจเอลเวอร์มันแบ็คซ้ายเป็นเปอร์วิสเอสตูปินานกลาง4ตัวครับผมประกอบไปด้วยยาคูบ้ามินเตแจ็คฮินเชลวูดคาร์ลอสบาเลบาแล้วก็คารุบิโตมะส่วนคู่หน้าวันนี้ครับแดนนี่เวลเบกกับทางด้านของจอร์จินิโอโรเทอร์นะฮะขณะที่เชลซีแค่เจ้าถิ่นครับผมเอนโซมาเรสกานะฮะกุนซือใหม่ครับจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเลวี่โควิลกับเวสลีย์โฟฟาน่าแบ็กซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรยาแบ็กขวาเป็นมาโลกุสโตกลางรับคู่เป็นเอนโซเฟอร์นันเดสกับบอเซไซเซโดครับกลางรุก3ตัวเป็นจอร์ดันซานโชโคพาเมอร์แล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ส่วนหน้าเป้าก็ใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะฮะซึ่งต้องขอปรบมือเลยนะเพราะว่าช่วงหลังนี้แจ็คสันแกฟอร์มดีจัดๆนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายครับผลงาน5นัดหลังสุดใน Premier League นะของเชลซีครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับแต่3นัดหลังสุดในทุกรายการอย่างที่ผมบอกไปนะพวกเขาชนะรวดมา3เกมติดต่อกันแล้วนะครับเกมรุกนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะฮะมีโอกาสปุ๊บจบเป็นหายซึ่งเอาตรงๆผมแอบเสียวนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีจะชอบแบบพอดีมากๆปุ๊บก็จะตัดมาแย่แล้วก็กลับมาดีมากๆอะไรแบบเนี้ยก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นละกันเพราะส่วนตัววันนี้ออกตัวเลยว่าผมค่อนข้างจะชอบเชลซีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าได้เป็นเกมในบ้านและไบรตันเองก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งครับที่เล่นเกมเยือนได้ไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะฮะ15 เกมเยือนหลังสุดใน Premier League ของไบรตันเนี่ยชนะได้แค่2เกมเท่านั้นครับเสมอ6แล้วก็แพ้ไปถึง7หลักๆแต้มที่พวกเขากอบโกยได้นี่มันคือเกมในบ้านทั้งนั้นนะฮะแล้วยิ่งเกมบุกเยือนเชลซีที่เดอะบริดจ์นี่ยิ่งไม่ต้องสืบครับยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะสถิติเป็นรองบานตะไทยฮะเชลซีณวินาทีนี้ผมว่ากำลังฟอร์มขึ้นหม้อนะคือคิดว่ายังไม่น่าจะมาสะดุดในบ้านตัวเองกับการเจอกับไบรตันละกันนะครับผมวันนี้ขอให้เล่นได้ตามมาตรฐานแบบ3แมตช์ที่ผ่านมาครับยังไงก็ชนะไบรตันอยู่แล้วเพราะไบรตันเกมเยือนไม่เท่าไหร่ครับและเกมรับฤดูกาลนี้นี่แอบอ่อนด้วยซ้ำนะเสียประตูง่ายมากๆครับทางฝั่งของทีมเยือนฮะวันนี้ผมว่าน่าจะโดนครับผมไม่ยังไงก็ไม่มีทางที่จะ บุกมายัน 1 แต้มกลับไปได้เลยฮะ3แต้มจะเป็นของเชลซีชัวร์ๆอัตราต่อรองเปิดมาครึ่งควบลูกผมว่าเป็นราคาที่คุยกันได้นะฮะสำหรับใครที่ชอบบอลต่อเพราะว่า 1 ลูกได้ตังค์เนี่ยโอเคแล้วล่ะคู่นี้ผมก็เชียร์เชลซีไปแล้วกันนะฮะราคาครึ่งควบลูกครับเชื่อว่าอย่างน้อยกินครึ่งแน่ๆละ 1-0 2-1 อย่างเงี้ยมีนะฮะสกอร์ที่ค่าผมยังมองว่าเชลซีชนะเกินกว่า 2 ลูกนะ ผมว่าไม่เฉือนหรอกน่าจะ 2-0 3-1 อะไรประมาณนี้นะครับก็ต่อเชลซีราคาครึ่งควบลูกไปแล้วกัน ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับของ Premier League ในรอบ 5 ทุ่มครึ่งครับเป็นวูฟแฮมตันวันนี้เปิดโมลินิวต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับสถานการณ์ปัจจุบันณตอนนี้นะครับผมทางฝั่งของวูฟแฮมตันเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยฮะเป็นบ๊วยครับ5 นัดเนี่ยมีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นฮะคือการเสมอ 1 เกมครับแล้วก็ตอนนี้ประตูได้เสียเนี่ยติดลบไปแล้ว 9 ลูกฮะจากการยิง 5 และเสียไปถึง 14 นะครับเสียเยอะมากๆเลยครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับผมตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับ5 นัดมี 12 คะแนนยิง 10 เสียแค่ลูกเดียวครับโอ้โหเกมรับนี่แหมดุเลยนะแต่ไอเสียลูกเดียวนี่คือแพ้เลยนะครับนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยแพ้ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 นั่นแหละนะฮะถัดมาที่เหลือนี่โอ้โหแกยิงกระจุยกระจายครับรวมไปถึงแมตช์ล่าสุดนะครับในฟุตบอลคาร์ลิงคัพนะฮะคาราบาวครับขออภัยลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป5-1 อีกด้วยนะครับเกมในฟุตบอลยุโรปนี่ก็มีชนะมิลานด้วยฮะเกมเยือน 3-1 ฮะดูดันจัดครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้มาดีฮะ5นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 นะครับส่วนทางฝั่งของบูครับดุดันเหมือนกันครับแต่ว่าดุดันกับทีมตัวเองนะฮะ3นัดหลังสุดพวกเขาแพ้รวดนะครับผมแพ้วิลล่า 1-3 แพ้ไบรตัน 2-3 แล้วก็แพ้นิวคาสเซิล 1-2 นะครับจริงๆเกมก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะแต่ก็เก็บไม่ได้สักแต้มเลยครับไปไปมาๆนี่กลายเป็นเต็งตกชั้นเฉยเลยนะสำหรับทางฝั่งบูฟนะครับแล้วฤดูกาลก่อนเจอกันนี่สถิติก็สู้ไม่ได้ด้วยครับลิเวอร์พูลเก็บได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนฮะเกมเยือนที่โมลินิวสเตเดียมแห่งนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกมาเอาชนะได้เกมล่าสุด 3-1 ครับส่วนเกมในบ้านที่แอนฟิลด์ก็เฉือนไปนุ่มๆ2-0 และสภาพความพร้อมวันนี้ของทางฝั่งหงแดงครับไม่มีเป็นแค่ฮาวิดเอเลียตเป็นแค่รายเดียวที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็อาจจะเช็คฟิตทางด้านอลิสันเบเกอร์แค่นั้นเลยฮะที่เหลือลงได้หมดนะครับผมแล้วพอมาดูบูครับตัวเจ็บเพียบครับหลักๆนะจะเป็นพวกเอนโซกอนซาเลสซาซาคาลาซิชนะฮะเยรายมอสเกรานะฮะรวมไปถึงทางด้านของบูบาก้าตาโอเร่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นตัวเจ็บเดิมๆครับยังแก้ไม่ได้เพิ่มเติมมานิดนึงโตติโกเมสอาจจะต้องรอเช็คฟิตอีกรายนะสำหรับแบ็กจอมบุกครับ11ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทั้ง 2 ทีมไปดูซะหน่อยฮะทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลก่อนเลยครับอาร์เนอร์สล็อตฮะ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูวันนี้น่าจะปรับมาเป็นเคเลเฮอร์นะครับเซนเตอร์เป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับเฟอร์จิลฟันไดแบ็คขวาเป็นเทรนต์เลสเตอร์อาโนแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันกลาง 3 ตัวครับเป็นโดมินิกโซบอสไลไรอันกราเวแบชแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ส่วน 3 เกมรุกครับเป็นโมซาร่าดิโก้โชตาและลุยดีแอสครับโอ้โห full team วันนี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะส่วนวูฟแฮมตันครับแกรี่โอนิลวันนี้ใช้ระบบ 4-1-4-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นแซมจอห์นสโตนเซนเตอร์เป็นโตติโกเมสกับเครกดอสันแบ็กซ้ายรายันอัตนูรีแบ็กขวาเนลสันเซเมโด กลางรับเป็นอังเดรนะครับเกมกลางรุก3ตัว4ตัวขออภัยครับเป็นมาตุสกุนยาจาโกเมสบาริโอเลมิน่าแล้วก็ชองริเชอร์เบเลกานะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นทางด้านของยอร์เกนสแตนลาเซนนะฮะจริงๆหน้าดีนะ เกมลุกดีตัวผู้เล่นก็ดีด้วยครับแต่ผลงานมันสวนทางมากๆเลยอ่ะสำหรับทางฝั่งวูฟครับโดยเฉพาะเกมรับนี่แบบบัดซบสุดๆอ่ะซึ่งก็เข้าใจนะว่าแต่ละเกมก็ไม่ได้ง่ายนะส่วนใหญ่เป็นเกมเยือนซะเยอะครับแต่ก็มันควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับซึ่งนับถึงขณะนี้นะวูฟแฮมตันเนี่ยไม่สามารถเก็บคลีนชีทใน Premier League ไปได้17เกมติดต่อกันแล้วนะครับถ้าเกิดลากมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนครับคือมันเริ่มออกทรงตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วไงว่าเกมรับพวกเขาเนี่ยมันไม่ดีเอาซะเลยและการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับฟังดีๆนะครับอันนี้สถิติแบบย้อนหลังยาวๆครับ head to head นะฮะเฉพาะในลีกอย่างเดียวนะวูฟแฮมตันแพ้ไปถึง14จาก15เกมหลังสุดครับ สู้กันไม่ได้จริงๆขณะที่ผลงานเกมเยือนของลิเวอร์พูลเฉพาะในฟุตบอลลีกครับ26นัดเนี่ยชนะ14เสมอ9ครับแพ้แค่3เกมเท่านั้นนะฮะฟอร์มปัจจุบันดีกว่าครับตัวผู้เล่นก็ดีกว่าผลงานดีกว่าเกมรุกเกมรับดีกว่าสภาพความพร้อมทีมดีกว่าสิ่งเดียวที่บูฟได้เปรียบวันนี้คือเล่นในบ้านซึ่งแทบไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะกับการเจอกับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่ายังไงซะต่อทุกกรณีต่อทุกราคาในความเห็นส่วนตัวผมนะวันนี้ต่อแพ้นิดนึงครับเปิดมาอัตราต่อรองทางฝั่งทีมเยือนต่อลูกครึ่งผมว่า2ลูกมาและน่าจะกินแบบพอดีคำแรกๆอาจจะสูสีหน่อยในช่วงต้นเกมแต่ถึงที่สุดครับลิเวอร์พูลจะค่อยๆได้เปรียบขึ้นแล้วก็เอาชนะไปได้แบบสบายๆนะฮะสกอร์ที่คาดผมจะมองว่ายิงแบบ 2-0 พอดีคำอะไรแบบนี้นะครับก็อยู่ต่อลิเวอร์พูลทีมเยือนลูกครึ่งนะฮะ โอเคครับ 4 คู่จาก Premier League ครบแล้วคราวนี้ไปดูคู่บิ๊กแมตช์นะทางฝั่งของบุนเดสลีก้าเยอรมันกันบ้างครับ 5 ทุ่มครึ่งครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับศึกแชมป์ชนแชมป์เลยนะฮะซึ่งฤดูกาลนี้พี่เสือนี่ตั้งใจเลยแหละว่าจะมาทวงแชมป์คืนนะครับผมปัจจุบันนะครับ4นัดเนี่ยเก็บได้12คะแนนเต็มครับยิง16เสีย3ประตูได้เสียบวก13ขณะที่เลเวอร์ครับ4นัดมี9คะแนนครับพลาดท่าไปเกมหนึ่งให้กับไลซิกนะฮะยิง13เสีย9ประตูได้เสียบวก4นะครับวันนี้3คะแนนถือว่ามีความสำคัญกับทั้ง2ทีมมากครับถ้าเลเวอร์ชนะนี่คือกลับไปเทียบเท่าบาเยิร์นทันทีแต่ถ้าเกิดสมมติเลเวอร์แพ้นะฮะนั่นหมายความว่าจะถูกเสือใต้เนี่ยฉีกทางออกไปเป็น6คะแนนเลยทีเดียวนะครับผลงาน5นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง2ทีมแน่นอนครับไบเยิร์นมิวนิกชนะรวดทุกเกมครับแต่ที่สำคัญ3เอาแค่3นัดหลังสุดนะยิงประตูคู่แข่งได้นะครับ20ประตูครับโอ้โหโคตรดุเลยส่วนทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4แพ้1นะครับผม3เกมล่าสุดคือการชนะรวดฮะรวมถึงเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะบวกไปได้4-3นะครับฤดูกาลก่อนเจอกันแน่นอนครับแชมป์อย่างเลเวอร์ทำได้ดีกว่านะครับผมก็เลยได้แชมป์นะเกมในบ้านเนี่ยเอาชนะบาเยิร์น 3-0 ครับส่วนเกมเยือนที่สนามแห่งนี้จบลงด้วยการเสมอกันไป2-2แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนใหญ่ครับเวลาบาเยิร์นเนี่ยเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยสะดุดเสมอบ่อยเหมือนกันนะ5เกมหลังสุดเอาชนะได้เป็นแค่2นัดเท่านั้นเองนะครับแถมสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยทางฝั่งเลเวอร์เนี่ย full team เลยนะไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนครับต่างกับบาเยิร์นครับมีตัวเจ็บอยู่ประมาณนึงเลยนะฮะโทมัสบุชมันนะครับผม ฮิโรกิ อิโตะนะนักเตะมาจากสตุ๊ตการ์ดอาริยอน อิบราฮิโมวิชอะไรพวกนี้นะฮะจริงๆมันตัวเจ็บเยอะก็จริงแต่มันเป็นตัวเจ็บเซตเดิมๆอ่ะโจซิฟ สตานิซิตอะไรพวกนี้เอาเป็นว่าไม่มีผลอะไรแล้วกันกับบาเยิร์นมิวนิกผมถือว่า full team 100% กันทั้ง2ฝ่ายนะครับโดยวันนี้เสือใต้เจ้าถิ่นครับผมกุนซือวินซองกอมมานีฮะใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นมาเนล นอยเออร์เซนฮาเป็นคิมมิงแจกับดาโย อุปาเมกาโนแบ็กซ้ายเป็นอัลฟอนโซ เดวิสแบ็กขวาเป็นคอนราด ไลเมอร์กลางรับเป็นอเล็กซานดรา พาฟโลวิชกับโจโช คิมิชเกมรุก2ตัว3ตัวนะครับเป็นแซชนาบรีจามามูเซล่าแล้วก็มิเชลโอลิเซ่ส่วนหน้าเป้าก็แน่นอนครับเป็นแฮร์รี่เคนนะฮะส่วนฝั่งของทีมเยือนครับเลเวอร์คูเซ่นของชาบี้อลองโซวันนี้มาพร้อมกับระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นลูคัสฮาราเดกี้เซนฮาเป็นเอ็ดมอนด์ทับโซบาโจนาธานทาแล้วก็ทางด้านของยานูเอลเบลโลเชียนนะครับผมแผงกลาง4ตัวครับผมฝั่งขวาเป็นเจเรมี่ฟริมปงฝั่งซ้ายเป็นอเลนโดรกรีมาโดกลางตรงกลางเป็นทางด้านของโรเบิร์ตอันดริชกับกรานิชาก้านะครับหน้าต่ำ2ตัวครับผมเป็นมาตินเทเรียกับทางด้านของฟอเรนเวียสนะฮะแล้วก็หน้าเป้าใช้เป็นวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับก็ชุดใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้สนุกแน่นอนโคตรมันนะฮะแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นเองเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยทั้งเอาจริงๆทั้ง2ทีมเลยดีกว่าทั้งเลเวอร์แล้วก็บาเยิร์นนะครับผมเวลาลงเล่นเกมลีกเนี่ยสถิติค่าเฉลี่ยนะการทำประตูต่อแมตช์เนี่ยโอ้โหทะลุ3ลูกครึ่งนะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะออกสกอร์สูงสำหรับคู่นี้เนี่ยโอ้โหตีไว้เลยว่า 80% นะฮะแถมเกมรุกนี่ดุดันด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมว่าบาเยิร์นมิวนิกวันนี้น่าจะมีความตั้งใจเป็นพิเศษนะเพราะว่า1เล่นในบ้านครับ2เพิ่งโดนกระชากแชมป์ไปเมื่อฤดูกาลก่อนนะฮะวันนี้พวกเขาคงแบบว่าตั้งใจเต็มที่อ่ะที่จะแบบฉีกทางด้านของเลเวอร์ออกไปเป็น6คะแนนให้ได้ครับคือการได้3แต้มเป็นเหมือนผลพลอยได้หลักๆคือต้องการทำให้เลเวอร์อยู่กับที่ที่9คะแนนซึ่งเอาจริงๆด้วยความที่ทั้ง2ทีมมันสูสีกันมากนะครับแต่เนื่องจากว่าบาเยิร์นเนี่ยได้เล่นในบ้านของตัวเองครับผมกุนซือกอมบานีกับทางด้านของอลองโซผมว่าฝีมือสูสีไม่ต่างกันนะเพราะว่ากอมบานีก่อนหน้านั้นคุมเบอร์ลี่เนี่ยนักเตะมันไม่ได้ดีแบบนี้ไงพอได้นักเตะดีๆผลงานเขาก็ดีอย่างที่เห็นนะครับผมว่าเลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนเองยังมีปัญหาในเรื่องของเกมรับนะครับเก็บคลีนชีทได้น้อยมากๆนะฮะแล้วก็คือดีที่เกมรุกอะที่มันยิงได้เยอะกว่าประตูที่เสียเท่านั้นเองมันถึงชนะเขาได้นะครับแต่บาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกดุมากๆผมว่าวันนี้ยังไงเสียประตูกันทั้ง2ทีมอะค่อนข้างมั่นใจเลยเลเวอร์เสียแน่ๆแล้วผมว่าสักลูก2ลูกต้องมีฮะแต่อยู่ที่ว่าบาเยิร์นจะเสียกับเลเวอร์หรือเปล่าเท่านั้นเองคุณนอกจากยิงเยอะแล้วผมยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะชนะนะครับเกมนี้น่าจะสนุกครับผมว่าแลกกันมันแน่ๆอัตราต่อรองเปิดมาบาเยิร์นมิวนิกต่อครึ่งควบลูกคู่นี้ผมยังชอบพี่เสือมากกว่านะมองว่าในบ้านเนี่ยยังดูแล้วไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่านะครับพวกมาด้วยสกอร์สูงเลยแล้วกันสกอร์ที่คาดผมว่าวันนี้บาเยิร์นน่าจะเอาชนะไปได้แบบขาดลอยเกินกว่า2ลูกนะผมว่าฟอร์มดีอยู่ก็3-1 4-2นะฮะ2สกอร์นี้แล้วกันที่คาดการณ์นะครับก็ฝากไว้คู่นี้อยู่ต่อบาเยิร์นมิวนิกครับราคาครึ่งควบลูกแต่เน้นไปที่สกอร์สูงเป็นบินหลักคู่นี้ฝากให้2บินนะฮะ
และคู่ปิดท้ายครับไปที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างครับวันนี้เรอัลโซเซดาดเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียนะฮะเวลา 5 ทุ่มครึ่งโอ้วันนี้นี่ทั้ง 6 คู่ไม่มีเตะหลังเที่ยงคืนนะนอนเร็วครับทั้ง 2 ทีมผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับในการเปิดสนามฤดูกาลมา 7 เกมนะครับมี 5 คะแนนเท่ากันครับแต่โซเซดาดอันดับดีกว่าที่ 16 นะฮะยิง 3 เสีย 7 ประตูได้เสียติดลบ 4 ขณะที่บาเลนเซียยิง 5 เสีย 10 นะครับประตูได้เสียติดลบอยู่ 5 ลูก ผลงานเนี่ยในช่วงหลังโอ้โหโซซิแดดนี่ไม่ชนะใครเลยนะฮะเสมอ3แพ้2ครับจริงๆฤดูกาลนี้ที่เพิ่งจะชนะนัดเปิดสนามกับเอสปันยอนแค่เกมเดียวขออภัยนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะชนะเอสปันยอน 1-0 ครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับมีแต่เสมอกับแพ้ครับ5นัดหลังสุดเสมอ3แพ้2นะครับขณะที่บาเลนเซียครับผลงาน5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้2เกมนะครับมีเปิดบ้านชนะกิโรนา 2-0 แต่ผลงานโดยรวมยังถือว่าไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่โดยเฉพาะยิ่งเกมเยือนบาเลนเซียไม่ดีเอาซะเลยนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนก็เสร็จโซซิแดดทั้งไปและกลับครับสกอร์เดียวกันนะฮะก็คือ0-1 และสภาพความพร้อมวันนี้ก็ไม่ดีอีกด้วยนะครับผมตัวเจ็บครับหลักๆนะราฟาเมียโฮเซ่คายานะครับผมนี่อันนี้ตัวหลักครับที่เจ็บไปรวมไปถึงด้านของม็อกตาเดียคาบี้ด้วยนะฮะก็ยังไม่พร้อมลงสนามขณะที่ทางฝั่งของบาเลนเซียครับมีตัวเจ็บเหมือนกันแต่ไม่ใช่ตัวหลักสักเท่าไหร่ครับยกเว้นเพียงแก่ในรายของอัลวาโรโอโดรซิโอล่านะฮะที่เพิ่งเจ็บในแมตช์ล่าสุดที่เจอกับนีสนะครับในฟุตบอลยุโรปเท่านั้นเองนะฮะส่วนตัวอื่นอย่างฮามารีตาโอเร่นะหรือว่าเป็นอาเซนซาคายานะพวกนี้มันเป็นตัวนักเตะอะไรครับไม่มีผลอะไรเลยวันนี้โซซิแดดถือว่า full team กว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับโดย11เป็นเรื่องตัวจริงวันนี้นะครับของทางฝั่งเจ้าถิ่นโซซิแดดครับกุนซือบาเรเนเซียครับมาพร้อมกับระบบ 4-3-3 นะฮะเน้นเกมรุกครับผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์เรมิโรเซนฮาเป็นนายเยฟเอเกิร์กับอีกอร์ซูเบเดียแบ็กซ้ายเป็นฮาวิโลเปสแบ็กขวาเป็นจอห์นอารัมบูรูกลาง 3 ตัวครับเป็นลูกาซูซิชมาตินซูบิเมนดี้แล้วก็เบรสเมนเดสครับเกมรุก 3 ตัวเป็นเซอร์กิโอโกเมสมิเกลโอยาซาบาวและทางด้านของทาเคฟุสะคูโบขณะที่บาเลนเซียทีมเยือนครับวันนี้รูเบนบาราค่าครับใช้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นมามาดัชวิลลี่เซนฮาเป็นคริสเตียนมอสเกรากับเซซ่าทาเรกาแบ็คขวาเทียรี่คอเรียแบ็คซ้ายเป็นเคซุสบัตเควสกลางรับเป็นเปเปลูกับเอนโซบาเรนเนเชียนะครับเกมรุก 3 ตัวเป็นเดียโกโลเปส อันเดรส อัลเมดา แล้วก็ลุยส์ริโอยาส่วนหน้าเป้าเป็นฮูโกดูโรซึ่งก็ใช้ชุดนี้มาสักพักแล้วนะฮะสำหรับของบาเลนเซียนะครับแต่ต้องบอกก่อนสถิติของบาเลนเซียครับเจอกับโซซิแดดเนี่ยโซซิแดดดีกว่าชัดเจนมากๆเลยนะฮะหลังๆเนี่ยไม่ค่อยสูสีครับโซซิแดดจะดูดีกว่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเกมเยือนนะครับผมที่สนามแห่งนี้นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยบาเลนเซียเอาชนะโซซิแดดได้เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นเองฮะแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทีมเนี่ยถ้าใครติดตามบอลสเปนมา 2-3 ฤดูกาลหลังจะรู้ครับว่าบาเลนเซีย drop ไปเยอะเลยทีเดียวต่างกับโซซิแดดที่แบบขึ้นมาแล้วก็ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่บ้างอาจจะมี drop ไปบ้างบางช่วงแต่สภาพโดยรวมก็ยังดูดีกว่าอย่างฤดูกาลนี้พวกเขาก็จะไปเล่นที่ฟุตบอลยูโรปาลีกด้วยนะครับเพียงแต่ฤดูกาลนี้นี่อาจจะเปิดหัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมขณะที่บาเลนเซียก็เปิดหัวไม่สวยเหมือนกันโดยเฉพาะเกมรับโอ้โหเสียประตูแบบ เยอะมากๆครับและนี่เป็นการเก็บคะแนนได้น้อยที่สุดใน 7 เกมแรกของฤดูกาลคือ 5 คะแนนของบาเลนเซีย เป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปีอีกด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยทีมที่ฟอร์มเหนียวแน่นนะคือแบบเสียน้อยยิงน้อยเสียน้อยอย่างโซซิแดดครับเจอกับทีมที่แบบบอล entertain ครับยิงเยอะเสียเยอะอย่างทางด้านของบาเลนเซียน่าจะสนุกดีเหมือนกันแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยผมยังมองว่าทีมที่แบบเล่นรัดกุมมากกว่านะครับอย่างทางฝั่งของโซซิแดดเนี่ยน่าจะยังทำได้ดีมากกว่านะผมยังไม่ค่อยเชื่อใจ เกมเยือนของบาเลนเซียสักเท่าไหร่ผมว่าวันนี้แพ้ 100% แต่แพ้กี่ลูกเท่านั้นเองซึ่งไม่ใช่ประเด็นครับเพราะอัตราต่อรองเปิดมาเจ้าถิ่นต่อแค่ครึ่งลูกนะครับอาจจะเล่นกันสูสีในเรื่องของรูปเกมแต่ถึงที่สุดครับจบ 90 นาทีผมมั่นใจมากว่า 3 คะแนนจะอยู่ที่ทางฝั่งของเรอัลโซซิแดดเจ้าถิ่นนะครับอัตราต่อรองเปิดมาครึ่งลูกคู่นี้ขออยู่ต่อเจ้าถิ่นโซซิแดดไปแล้วกันนะฮะสกอร์ที่คาดผมว่า 2-0 2-1 อะไรแบบเนี้ยนะครับสกอร์ยอดฮิตนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะฮะทุกคนสำหรับ 5 คู่ 6 บินในค่ำคืนนี้มาผมพาทวนอีกรอบครับคู่แรกครับผมให้อยู่รองนิวคาสเซิลราคา 1 ลูกคู่ที่2ครับผมให้อยู่รองเลสเตอร์ซิตี้ราคา 2 ลูกคู่ที่ 3 ต่อเชลซีครึ่งควบลูกครับคู่ที่ 4 ต่อลิเวอร์พูลราคาลูกครึ่งคู่ที่ 5 ให้ 2 บินนะครับผมต่อบาเยิร์นมิวนิกราคาครึ่งควบลูกเบาๆแต่เน้นไปที่สกอร์สูงเป็นหลักนะครับใส่สัก 3 ลูกครึ่งควบ4ละกันเนาะ safe safe ไปหน่อยแล้วก็คู่สุดท้ายครับผมให้อยู่ต่อเรอัลโซซิแดดเจ้าถิ่นราคาครึ่งลูกนะครับ6 คู่ 7 บินฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะดูซิว่าจะเข้าสักกี่บินเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเช็คกันบ้านกันเนาะและขอเรียนย้ำอีกรอบนะครับสำหรับ 3 คู่ที่จัดกิจกรรมในค่ำคืนนี้เป็น 3 คู่ดึกทั้งหมดนะครับจาก 3 ลีกนะก็ 5 ทุ่มครึ่งหมดเลยนะครับวูฟลิเวอร์พูลบาเยิร์นเลเวอร์แล้วก็โซซิแดดกับบาเลนเซียนะครับคู่ปลอบใจวันนี้เป็นบาเยิร์นกับเลเวอร์บิ๊กแมตช์ไปเลยนะฮะน่าจะมีถ่ายทอดสดอยู่มั้งช่อง PPTV 36 นะใครว่างๆก็นอนดึกลองดูแล้วกันนะฮะผมว่าคู่นี้มันแน่นอนนะครับอ่ะมาร่วมสนุกกันได้เยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองมีเงินใช้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ